สวัสดีครับ กลับมาพบกับหุ้นนอกมอนิเตอร์ ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจโลกของหุ้นต่างประเทศแบบเข้าใจง่าย ฟังสนุก วันนี้เรามากับหุ้น IPO ป้ายแดงที่เพิ่งโชว์ฟอร์มแรงในไตรมาสที่ สอง ปีนี้ครับ
ใช่ค่ะ บริษัทนี้คือ Astera Labs หรือชื่อย่อในตลาดคือ ALAB ที่เพิ่งเข้าตลาด NASDAQ ไปเมื่อช่วงต้นปี แล้วไตรมาสล่าสุดก็คือ คิว สอง ปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่งรายงานผลประกอบการออกมาสดๆ ร้อนๆ บอกเลยว่ารถ
ไปดูไฮไลท์กันก่อนเลยครับ รายได้ไตรมาส สอง อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านดอลลาร์ โตขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากไตรมาสก่อนหน้า และโตถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว
ที่สำคัญคือบริษัทพลิกกลับมากำไรแล้วด้วยนะคะ กำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ จากที่ปีที่แล้วขาดทุน เจ็ดจุดห้า ล้าน เรียกว่าหมดคำว่าเจ็บแล้วจำ แถม อี พี เอส ยังสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไปถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
แล้วบริษัทนี้ทำอะไรนะเหลือ ถ้าให้อธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับ Astera Labs คือบริษัทที่ทำตัวเป็นเหมือนสะพาน หรือท่อส่งข้อมูลระหว่างอุปกรณ์อัจฉริยะในศูนย์ข้อมูล โดยเฉพาะพวกระบบ AI ที่ต้องใช้การเชื่อมต่อรวดเร็วมากๆ
ลองนึกภาพเวลาที่เรามีการ์ดจอ AI หลายใบทำงานพร้อมกัน อย่างของ NVIDIA หรือ AMD ถ้าไม่มีการเชื่อมต่อที่ดี ข้อมูลก็จะติดขัด ส่งไม่ทัน และระบบจะช้า ซึ่ง Astera Labs เข้ามาช่วยให้ทุกอย่างเชื่อมโยงกันได้ลื่นไหล ไม่มีสะดุด
เขาเชี่ยวชาญเรื่องการออกแบบวงจรและซอฟต์แวร์ที่ควบคุมการรับส่งข้อมูล ให้เร็ว เสถียร และจัดการได้ง่าย โดยมีผลิตภัณฑ์ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ครบวงจร ซึ่งทั้งหมดนี้เรียกรวมๆว่าเป็น Intelligent Connectivity Platform
ในแพลตฟอร์มนี้ก็มีทั้งกลุ่ม Aries Taurus และดาวรุ่งอย่าง Scorpion ซึ่งตัว Scorpion นี่แหละที่เป็น พี ซี ไอ อี Switch ช่วยให้การ์ดประมวลผลหลายตัวเชื่อมต่อกันในระดับ Rack หรือทั้งตู้เซิร์ฟเวอร์แบบจัดเต็ม
แล้วพอรวมกับซอฟต์แวร์ที่ชื่อ Cosmos ก็ทำให้ผู้ใช้งานสามารถมอนิเตอร์ และควบคุมการเชื่อมต่อทั้งหมดได้จากจุดเดียว เรียกว่าไม่ใช่แค่เร็ว แต่ยังฉลาดอีกด้วย
ในไตรมาสนี้เขายังได้ดีลกับลูกค้ารายใหญ่ ๆ ทั้ง NVIDIA เอาชิป และยังไปปรากฏตัวในเวทีของ AMD ด้วย แถมยังเป็นหนึ่งในแกนนำของกลุ่ม ยู แอล Link ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับการเชื่อมต่อหน่วยประมวลผล AI โดยเฉพาะ
ยู แอล Link เนี่ยแหละครับ ที่หลายคนมองว่าจะมาแทน NVLink ของ NVIDIA เพราะเปิดกว้างกว่าเป็น Open Standard ที่ทำให้ผู้ผลิตหลายรายร่วมพัฒนาได้ ไม่ผูกขาด และ Astera Labs ก็เป็นหนึ่งในผู้นำของกระแสนี้เลย
แล้วถ้ามองไปถึงปี สอง พันยี่สิบเจ็ด ยู แอล Link จะเริ่มถูกใช้งานจริง และ Astera Labs ก็มีพอร์ตผลิตภัณฑ์ที่พร้อมรองรับตั้งแต่ Switch Retimer ยันซอฟต์แวร์ เรียกว่าครบวงจรค่ะ
และไม่ใช่แค่ผลประกอบการนะครับ หุ้น ALAB ยังสร้างความฮือฮาในตลาดด้วย หลังจากรายงานผลประกอบการวันเดียว ราคาหุ้นพุ่งขึ้นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แถมได้คะแนน Relative Strength Rating จาก ไอ บี ดี สูงถึง เก้าสิบสอง จากร้อย สะท้อนแนวโน้มที่แข็งแรงมาก
นักวิเคราะห์ก็แห่ปรับเป้าราคาหุ้นขึ้นกันทั่วหน้า เช่น Evercore ไอ เอส ไอ ให้เป้าไว้ที่ สองร้อยสิบห้า เหรียญ ส่วน เจ พี Morgan มองไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ ขณะที่ Jefferies คาดว่า อี พี เอส ปี สองพันยี่สิบหก อาจแตะเกิน สาม ดอลลาร์ต่อหุ้นเลยค่ะ
นักวิเคราะห์จากวิลเลียมแบลร์ยังบอกอีกว่า ALAB ถือเป็นหนึ่งในหุ้นเทคโนโลยีที่น่าจับตามองที่สุดของปีนี้ ด้วยศักยภาพการเติบโตในตลาดที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในกลุ่มศูนย์ข้อมูล AI และระบบเชื่อมต่อที่ใช้มาตรฐานแบบเปิด
ถ้ามองในแง่การเติบโตบริษัทบอกแค่ตลาดการเชื่อมต่อภายใน AI Rack อย่างเดียว ก็มีมูลค่าถึง ห้าพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันสามสิบ และเขาก็วางตัวเป็นผู้นำในตลาดนี้เต็มตัวด้วย
สรุปเลยครับ Astera Labs เป็นหุ้นเทคโนโลยีที่เพิ่งเริ่มต้น แต่มีอนาคตไกลมาก ทั้งในแง่รายได้ กำไร และการจับเทรนด์ใหญ่ของ AI Infrastructure สองจุดศูนย์ ใครชอบหุ้นเติบโตที่อยู่ในเทรนด์ AI ต้องมีชื่อ Astera Labs ไว้ในลิสต์เลยครับ
แต่แน่นอนค่ะ หุ้นเทคโนโลยีก็มีความเสี่ยงสูง ต้องติดตามการแข่งขันในตลาด การพัฒนามาตรฐานใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงของลูกค้ารายใหญ่ด้วย
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับหุ้นนอกมอนิเตอร์ ที่จะพาคุณไปสำรวจหุ้นต่างประเทศแบบเข้าใจง่าย ฟังสนุก
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆ ที่สนใจลงทุนต่างประเทศด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ